ฮะ
บัตรคิวผู้ใดบ่มีก็ ไปหามาเด้อครับเพิ่นนั่นสิได้แจกเพิ่นยังเป็นอย่างนั้นว่าผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นมาแจกอย่างเดียวเลย เอามาวันนี้จุดต่อไปมาเลยครับ
นี่ก็ทานข้าวนะครับ ท่านผบตรก็นั่งทานแบบบ้านๆเลยนะครับผมนั่งกับเพื่อนๆเลย นี่นะครับ
เมื่อกี้ตำกล้วยเราไปอยู่ตรงโต๊ะท่านนะ
เมื่อกี้อะไรนะเมย์
ตำกล้วยเรา ไปวางตรงโต๊ะที่ท่านกิน ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ทำให้ดูนะผม นี่มีเครื่องเยอะเลย ใส่พริกใส่ข่า พริกกับข่ากับเกลือใช่ไหมครับ
ครับพริกตะไคร้เกลือครับ
พริกตะไคร้เกลือ ใส่เข้าไปก่อน นี่ฮะ โอ้ ตามด้วยครก พริก เกลือ นี่ฮะ ผมมาตั้งแต่มาเนี่ยก็คือคิวไม่หายเลยนะ ต่อตลอด ตำออกตลอดเลยนี่น้องเมย์ก็เอาไปละ เครื่องเทศแบบเยอะมากเลย เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย กล้วยเป็นกล้วยตานีใช่ไหมพี่ เป็นกล้วยตานีนะครับนี่กล้วยตานี โหแล้วก็ตามด้วยกล้วย โหเยอะมาก หมดไปกี่หวีเนี่ยพี่ได้นับไหม
ไม่ได้นับครับ
สั่งมาเป็นคันรถเลยไหม โอ้ ทำนะ แล้วก็
มะนาว
มะนาว มะเฟืองแล้วก็มะนาว ดีนะครับไม่เอามะพร้าวใส่ไปด้วย <laughs> โอ้ ดู FC นี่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  ลีลาการตำ <coughs> ต่อด้วยสับปะรด อันนี้สูตรนี้ห่วงไหมแม่
ไม่ค่ะ
ไม่ห่วงเนาะ เอาไปตำได้ตามงาน
ธรรมดาตำสายวัดป่าเพื่อจะฉันแบบนี้
อ๋อสายวัดป่าจะฉันแบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่ โหพี่จนเหงื่อตกเลยอะ เหงื่อซึมเลย
ขามเปียก
น้ำมะขามเปียก พี่บอกไม่ไหวละผมให้แม่ต่อ แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำตาลทราย
ทรายแดง
แดง
ทรายขาวก็ได้แต่ทรายแดงมันจะหอม
ครับ อ๋ออันนี้คือสูตรนิดหน่อย
อันนี้ชูรส
แล้ว ผงนัวนิดหน่อย
ค่ะ
ขาดไม่ได้คือปลาร้า
ขาดไม่ได้คือปลาร้าต้มสุก
นี่สุกต้มสุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่สุกไม่ได้แล้วแม่เนาะ
จริงๆก็ได้นะแต่ว่าต้มสุกมันสะอาด
หรอ จะสะอาดกว่าเนาะ
เพราะว่าสายวัดป่าตัวก็ใส่ไม่ได้
อ๋อ
ต้องเป็นสุกอย่างเดียว
สายวัดป่าคือใส่เป็นตัวไม่ได้ต้องสุกอย่างเดียว เป็นน้ำนะ FC เนี่ย
น้ำปลาร้าก็ต้มเอง
ครับ โอ้ กลิ่นนี้ออกมาเลยอะแม่ เฮ้ย อย่างนี้เลยอะ หอมหอมหอม นี่ อืม โต๊ะนี้ผมตั้งแต่ผมมาประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุดสับเลย <laughs> 3 ชั่วโมง
จนหมดนะคะ
นะ เป็นไงแม่แสบบ่
แซ่บ
แสบเนาะ
ชิมไหมเคยกินเป้า
บ่เป็นหยังแม่เดี๋ยวผมแฟนผมตักไปแล้ว
บอยเอาทานมา
โอ้ เป็นสมุนไพรนะครับเนี่ย
เป็นเครื่องเทศ
เครื่องเทศสมุนไพร
เยอะ เครื่องเทศแบบไทย
ครับ
ผู้ใดได้ซิมันสิติดใจ
ติดใจแล้วแม่ ต้องมาอีกเนาะ ต้องมาอีกหลายเทื่อ
ๆมันจะไม่ทำให้ท้องเสีย
อ๋อ
เครื่องเทศสายงับป่า
ผมกังวลเรื่องท้องเสียนี่แหละ
ใช่
แต่น่าจะไม่ท้องเสีย นี่ โอ้
ผู้เฒ่าบางคนมันกินกับเขาวแล้วค่ะ
นี่
กินแต่แนวตลาด จ้ากินแต่แนวตลาดไร
สุดยอด ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
แม่จะกินยัง
โอเค พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านรองประธาน รองผู้ พลตำรวจโทสรายุทธ สุมนสุขัยพลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4
อ่า
ครับก็วันนี้ก็ได้เวลาครับ ก็จะเป็นการแจกถุง อันรักครับคุณรัก เรียบร้อยแล้วครับครับ
ตอนนี้ก็เข้าเป็นคิวเป็นคิวก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะให้
อืมอะไรอร่อยไหม อ่ะ
จาม
คุณแม่บอกว่าเป็นเครื่องเทศ
หนูจามประมาณ5 รอบได้
กินแล้วก็จามด้วยเหรอ
เออ
กินแล้วก็ เป็นเครื่องเทศนะเมื่อกี้ มีหลักสูตรการตำมาด้วย เผื่อใครเป็น ไปทำโรงทาน จะเห็นขั้นตอนการทำ
พี่กินคำบักใหญ่
อืม
มันหอมตะไคร้มากเลย
เป็นกล้วยตานี เหมือนจะจามเลยอะ
ลำบวงสรวงพวกข้าลำฟ้อนยงยอปลดวอนเท้าเทวา เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง หาทางปวงเทิดไทยบูชา
ลำมือนี้กระดาษที่หนึ่งบัตเตอร์เอาเพลงที่สองต่อนะฮะดีเจฮะเพลงที่สองต่อเลยครับ
FC มีนกด้วยครับ นกหรือไก่ กุ๊ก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  มาเจอนกกับไก่ครับผม กำลังจะกลับนะครับผม FC ก็พอดีว่า ท่านก็กลับพอดีเลย
บ๊ายบายท่านได้ไหมอ่ะ
กำลังจะกลับนะครับผมก็ ขับรถออกมาปุ๊บ ก็น่าจะเป็นรถท่านนะ
ใช่
น่าจะไปขึ้นฮอต่อนะครับผม FC เป็นขบวน เราน่าจะเป็น สื่อเดียวที่นั่งรอส่งท่านตอนนี้แล้วก็ ทานผลไม้ไปด้วย
ขอบคุณโรงทานมากเลยค่ะ คนที่ร่วมบุญโรงทานอร่อยมาก
โรงทานจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะผม
เหรอ
ใช่ใช่ นี่นะครับ ได้มา เขาเรียกว่าร่วมบุญ แล้วก็ได้ทั้งบุญได้ทั้ง ได้ กินข้าวด้วยทานข้าวเสร็จแล้วก็ได้ทำคลิป แล้วก็ได้มาเขาเรียกว่ามาถวายดอกบัวเพราะว่า วันก่อนที่มาน่ะคือ ท่านอาจารย์ที่เนี่ย
ไม่ใช่คือเรายังไม่มี แต่ว่าขอพรก็ ขอพรโดยแบบว่าเอาดอกบัวมาอธิษฐาน
ก็ไปแล้วนะครับผม
มันไปดูฮอท่านไหม